เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมรับวิจัยต่อปบกับรอบพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง ถึงตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสอง นะครับเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับเย่เทียนเดินทางมาที่ภายนอกของโลกโบราณตองห้าและในขณะเดียวกันปรมาจารย์แห่งขุนเขาเฟิงซานปรมาจารย์เงามังกรปรมาจารย์ทาเซฟาปรมาจารย์จินเฉินและบรรพบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นคนอื่นก็ได้เดินทางมาถึงทีละคนและแม้แต่ปรมาจารย์ดินเทียที่เป็นผู้ฝึกตนอิสระก็ยังได้ปรากฏตัวขึ้นมาเช่นกันปรมาจารย์ดินเทียนนั้นเขาเป็นบรรพบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการล้อมรวมในขั้นสมบูรณ์แบบและเขานั้นก็ได้ทำการซ่อนตัวอยู่ตลอดเวลาเขาไม่เคยที่จะปรากฏตัวออกมาจนกระทั่งการลุกลามคราสูของตระกูลกึนกินนั่นเองแต่เมื่อเวลาต่อมาที่หอคอยแห่งการต่อสู้ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาก็ไม่ได้ทำการซ่อนตัวอีกต่อไปเขานั้นมักจะปรากฏตัวออกมาเพื่อที่จะเข้าออกหอคอยแห่งการต่อสู้และเมื่อในตอนนี้ตระกูลกึนกินกำลังจะบุกเข้ามาอีกครั้งมันจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะปรากฏตัวออกมาเช่นกันปรมาจารย์แห่งกลวิธีการที่ตระกูลกินกินทำการโจมตีในครั้งนี้ข้าเกรงว่าพวกมันก็คงจะมั่นใจอย่างเต็มที่ปรมาจารย์หูดเขาเฟิงซานได้กล่าวออกมาเพราะท้ายที่สุดแล้วในการต่อสู้ครั้งก่อนโลกโบราณต้องห้ามก็ได้แสดงความแข็งแกร่งออกมาแล้วซึ่งมันสามารถทำให้ตระกูลกินกินทั้งหมดถึงกับได้รับความเสียหายอย่างมหาศาลแต่ตอนนี้พวกมันกลับกล้าที่กลับมาอีกครั้งโดยในพวกมันจะต้องมีความมั่นใจเป็นอย่างมากไม่เช่นนั้นมันคงจะมีแต่ความตายที่รอพวกมันเท่านั้นหรือว่าภายในตระกูลกินกินอาจจะสามารถให้กำเนิดบรรพบุรุษอาณาจักรขึ้นมาได้ในครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้พวกเจ้าไม่จำเป็นจะต้องกังวลเย่เทียนได้กล่าวมาเบาๆแต่น้ำเสียงของเขานั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจปราจารย์แห่งขุนเขาเฟิงซานก็ได้ทำการจ้องมองเย่เทียนด้วยความประหลาดใจและเมื่อเห็นว่าเย่เทียนนั้นมีความมั่นใจเป็นอย่างมากเขาจึงอดไม่ได้ที่อยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยเขาจะเห็นว่าในตอนนี้รากฐานการเพาะของเย่เทียนยังคงอยู่ในขอบเขตทุกสรรพสิ่งเท่านั้นแม้ว่าเขาจะสามารถเข้าสู่รายชื่ออันดับอันดับต้นๆของขอบเขตทุกสรรพสิ่งภายในหอคอยแห่งการต่อสู้ได้แต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขานั้นมันควรจะเป็นพลังต่อสู้ของบุตรแห่งจากครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการล้อมรวมระดับที่เจ็ดเท่านั้นหรือถ้าหากเทียบกับเย่เทียนแม้ว่าเขาจะทำการระเบิดความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาโดยร่างอวตารร่างนี้มันก็แทบจะไม่สามารถระเบิดพลังต่อสู้ของบรรพบุรุษแห่งจากครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการล้อมรวมขั้นที่เจ็ดได้เลยแต่ด้วยความแข็งแกร่งดังกล่าวนั้นถ้าหากฝ่ายตรงข้ามมีบุตรแห่งอาณาจักรจริงๆพวกเขาก็คงจะไม่สามารถจัดการกับบุตรแห่งอาณาจักรได้เลยไม่ว่าบุตรแห่งอาณาจักรของตระกูลกึนกินนั้นจะอ่อนแอเพียงใดพวกมันก็ยังคงสามารถมีพลังต่อสู้ของบุตรแห่งอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการล้อมรวมขั้นที่แปดได้ ดังนั้นเขาจึงชัดเจนไปอย่างมากว่าพลังการต่อสู้ของเย่เทียนนั้นก็คงจะไม่สามารถไปถึงระดับนั้นได้ดังนั้นเขาจึงไม่ทางที่จะต่อสู้กับบุตรอาณาจักรได้อยู่ดีและไม่ว่าเขาจะทำการร่วมมือกับเย่เทียนมันก็คงจะไม่สามารถจัดการกับบุตรอาณาจักรได้ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เย่เทียนนั้นเปลี่ยนความมั่นใจมาจากในการเว้นแต่เย่เทียนจะแน่ใจว่าตระกูลกินกินนั้นไม่ได้มีบุตรอาณาจักรอยู่แต่ถ้าหากตระกูลกินกินไม่ได้มีบุตรอาณาจักรอยู่จริงๆพวกเขาจะกล้าปลุกลุกโลกโบราณได้อย่างไรแต่ในขณะที่อาจารย์คนเขาเฟิงซานกำลังคิดอยู่นั้นตุ้มตระกูลกินกินก็ได้ปรากฏตัวขึ้นทีละคนและผู้นำของพวกเขาก็คือจ่าพัดซนเทียนซึ่งจ่าพัดซนเทียนไม่ได้ปกปิดออร่าของเขาเลยและออร่าของบุตรอาณาจักรที่ดูเหมือนจะกลายเป็นคลื่นที่ไร้ที่สุดก็ได้แพร่กระจายออกไปนั่นมันบุตรอาณาจักรปราจารย์แห่งเขาเฟิงซาปราจารย์คำกรปราจารย์ฮันไซฟาปราจารย์จินเฉินปราจารย์เทียนรินและทำบุตรอาณาจักรกึ่งขั้นคนอื่นต่างก็มีสีหน้าที่เบี่ยงไปไปอย่างบ้ามันกลายเป็นว่าการคาดเดาของพวกเขานั้นได้กลายเป็นความจริงตระกูลกินกินสามารถให้กำเนิดบุตรอาณาจักรขึ้นมาได้จริงๆซึ่งบุคคลผู้นี้ยังเป็นจ่าพัดสนทีที่เป็นตระกูลกินกินที่สามารถบ่มเพาะได้และเมื่อตระกูลกินกินดังกล่าวได้หากว่าเขาได้ยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรความแข็งแกร่งของพวกเขาก็อาจจะแข็งแกร่งมากกว่าบุตรอาณาจักรที่เพิ่งจะยกระดับขึ้นมาใหม่ของตระกูลกินกินคนอื่นและคงจะไม่ได้ไปกลัวลำบุตรอาณาจักรที่เพิ่งจะยกระดับใหม่ในหมู่ผู้ตนมากนักในแง่ของความแข็งแกร่งจ่าพัดซนเทนนั้นมีความแข็งแกร่งในการสู้ระดับกลางในขอบเขตแห่งการตอมรวมข้อที่แปดฮ่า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 เราผู้ตนจะได้โบราณต้องห้ามพวกเจ้าคงรู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากเมื่อเห็นว่าข้านั้นได้กลายเป็นบุตรอาณาจักรแล้วใช่หรือไม่จ่าพัดซนเทียนได้หัวเราะดังลั่นออกมาในเหตุการณ์ที่แล้วในตอนที่เขาทำการปกครองเข้ามาเขาไม่สามารถที่จะยึดครองโลกโบราณต้องห้ามได้สำเร็จดังนั้นเขาจะรู้สึกรำคาญไปอย่างมากแต่ตอนนี้ถ้าเขาต้องการที่จะครอบครองโลกโบราณต้องห้ามใครกันจะสามารถหยุดยั้งเขาได้ข้าจะพยายามหยุดยั้งเขาเอาไว้เองพวกเจ้าจงไปพยายามสังหารจ่าพัดอีกสี่คนซะปราจารย์ขุนเขาเฟิงซานได้ถอนหายใจออกมาแต่ในความเป็นจริงแล้วเขารู้ดีว่าแม้ว่าเขาจะทำการเผาผลาญพลังงานทั้งหมดของร่างอวตารนี้จริงๆเขาก็คงจะไม่สามารถหยุดยั้งบุตรอาณาจักรได้แต่ถ้าเขาไม่ทำการหยุดยั้งมันเราผู้ตนทุกคนจะต้องตายอย่างแน่นอนข้าจะทำการจัดการกับจ่าพัดส่วนเทียนเองเย่เทียนได้กล่าวมาอย่างกระทันหันปราจารย์แห่งกฎวิถีท่านได้ตายอย่างนั้นหรือปราจารย์แห่งขุนเขาเฟิงซานได้กล่าวมาด้วยความประหลาดใจเดินเย่เทียนจะได้พูดขึ้นมาอีกครั้งได้หากพวกเจ้าไม่มั่นใจแล้วก็พวกเจ้าจงหนีเข้าไปในหอคอยแห่งการต่อสู้ซะแม้ว่าจ่าพัดส่วนเทียนจะทรงพลังมากแค่ไหนมันก็ไม่สามารถทำอะไรกับพวกเจ้าได้ในหอคอยแห่งการต่อสู้และเมื่อพวกเจ้าแข็งแกร่งพวกเจ้าก็สามารถที่จะออกมาแก้แค้นเมื่อใดก็ได้เย่เทียนได้กล่าวออกมาแต่ในความเป็นจริงภายในความคิดของอาจารย์ขุนเขาเฟิงซานเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เย่เทียนร่วงโรยดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการให้เย่เทียนทำการเสียราแต่เย่เทียนก็ได้กล่าวมาอีกครั้งมันนั้นเป็นเพียงบุตรอาณาจักรที่เพิ่งจากยกระดับขึ้นมาเองมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับข้าเย่เทียนได้กล่าวดูถูกออกมา และในขณะนี้ตระกูลกลืนกินก็เริ่มที่จะโจมตีเข้ามาและจ่าพัดส่วนเทียนก็ได้โจมตีเช่นกันแรงกดดันของบุตรแห่จักรได้ระเบิดออกมาตู้มมันได้มีมือขนาดมหึมาได้ทำการพุ่งตรงเข้ามาซึ่งมันได้ทำให้บุตรแห่จักรครึ่งขั้นหลายคนต่อสาดส่วนมหุตาที่ตาพุ่งแกนสู่ได้รับผู้จงโคพันนั้นดูเหมือนว่าตัวพวกเขาจะถูกแช่แข็งไปเลยร่างกายของพวกเขาไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้แม้แต่นิดแต่ในขณะเดียวกันเย่เทียนก็ได้ทำการโจมตีออกไปทะลวงหอกสหสวรรค์ของเย่เทียนได้ทำการแทงเข้าไปในความว่างเปล่าและในเวลานี้เย่เทียนก็ได้ทำการไปใช้งานร่างกายสิทธิ์แห่งบรรพกาลไม่ว่าเขาจะทำการฝึกฝนร่างกายศักดิ์สิทธิ์ความเป็นรันและความเมตตาสำเร็จแล้วแต่เขาก็ยังคงสามารถไปใช้งานร่างกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามได้อยู่ดีและด้วยการเพิ่มพลังของร่างกายศักดิ์สิทธิ์บรรพกาลการใช้งานที่ได้รับต้องห้ามเช่นหอกต้องห้ามเก้าดับแห่งความมืดจึงพลังโจมตีที่สามารถที่ได้กับบรรพบุรุษอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมรวมข้อที่เจ็ดในระดับสูงสุดนั่นเองและในการโจมตีครั้งนี้จ่าพัดส่วนเทียนก็ไม่ได้ทำการโจมตีออกมาด้วยกำลังทั้งหมดดังนั้นพลังโจมตีในครั้งนี้จึงสามารถที่ได้กลับมุดหาจากครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมรวมข้อที่เจ็ดระดับสูงสุดดังนั้นพลังของการโจมตีในครั้งนี้จึงไม่ได้แตกต่างไปจากพลังโจมตีของเย่เทียนเลยหอกแห่งความมืดก็ดับและมืออันชั่วร้ายที่ได้ปะทะกันก็ได้แต่สลายหายไปเป็นเจ้านั่นเองจ่าพัดส่วนเทียนได้กล่าวมาในตอนที่เขาพบกับเย่เทียนในครั้งแรกเย่เทียนนั้นเป็นเพียงมดปลวกเท่านั้นถ้าหากไม่มีผู้ตนคนอื่นมาทำการช่วยเหลือเย่เทียนเขาก็คงจะสังหารเย่เทียนไปนานแล้วแต่โดยไม่คาดคิดเย่เทียนภายในปัจจุบันก็สามารถขัดขวางโจมตีของเขาได้ซึ่งนี่มันน่าสนใจไปอย่างมากถ้าอย่างนั้นข้าจะทำการสังหารเจ้ากอจ่าพัดส่วนเทียนต้องการที่จะสังหารเย่เทียนและเย่เทียนเองก็รู้ดีว่าถ้าเขาไม่ได้เปิดใช้งานพลังของวิถีสูงสุดและทักษะศักดิ์สิทธิ์เขาก็คงจะไม่สามารถต่อสู้กับจ่าพัดส่วนเทียนได้ดังนั้นในตอนนี้พลังของวิถีสูงสุดจึงไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปเดนเย่เทียนจึงได้ทำการไปใช้งานมันในทันทีตุ้มด้วยพลังอันมหาศาลความแข็งแกร่งของเย่เทียนจึงได้เพิ่มขึ้นซึ่งมันสามารถที่จะกลับพลังการต่อสู้ของบทหาจากครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรองรวมขั้นที่แปดในระดับสูงสุดนั่นเองงอฮารวงเย่เทียนได้ทำการโจมตีด้วยงอฮารวงในทันทีและจ่าพัดส่วนเทียนก็พยายามต่อต้านการโจมตีของเย่เทียนดังนั้นแต่การโจมตีในครั้งนี้มันรวดเร็วจนเกินไปและมันก็เพิกเฉยต่อระยะห่างดังนั้นเขาจึงไม่สามารถหยุดยั้งมันได้หอกสังหารสวรรค์ได้แทงทะลุร่างของจ่าพัดส่วนเทียนซึ่งมันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บในทันทีหลังจากนั้นการต่อสู้ก็ได้ดำเนินการต่อไปแต่เป็นฝ่ายของเย่เทียนที่ได้ทำการปกยี่จ่าพัดส่วนเทียนจุไฟดีและเย่เทียนก็สามารถจัดการกับเขาได้อย่างง่ายดายดังนั้นจ่าพัดส่วนเทียนจะได้เปิดพลังทั้งหมดของเขาออกมาแต่เขายังไม่สามารถที่จะชนะเย่เทียนได้และในอีกด้านหนึ่งปรมาจารย์แห่งเขาเฟิงซานและคนอื่นต่างก็ตกตะลึงพวกเขานั้นตกตะลึงอย่างแท้จริงเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเย่เทียนความแข็งแกร่งนี้สามารถที่จะกลับบุตรจากครึ่งขั้นที่เพิ่งจากยกระดับขึ้นมาใหม่ปรมาจารย์ขุนเขาเฟิงซานได้กล่าวมาด้วยความประหลาดใจ ดังนั้นในเวลานี้ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าทำไมเย่เทียนถึงได้มั่นใจไปอย่างมากเพราะความแข็งแกร่งของเขานั้นสามารถที่จะกลับพุทธอาณาจักรกึ่งขั้นที่เพิ่งจะยกระดับขึ้นมาใหม่และไม่มีปัญหาที่จะจัดการกับตระกูลกินกินนี่มันสัตว์ประหลาดเกินไปแล้วปราจารย์ฮุนเขาเฟิงซาไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดเช่นนี้ที่เป็นเพียงพุทธอาณาจักรกึ่งขั้นในขอบเขตสรรพสิ่งมาก่อนแม้แต่ในหมู่ของพุทธอาณาจักรกึ่งขั้นภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ก็มีผู้ตนเพียงไม่คนเท่านั้นที่สามารถท้าทายพุทธอาณาจักรได้แต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้อยู่ดีแต่ตอนนี้เย่เทียนก็สามารถทำมันได้แล้วมันเป็นไปไม่ได้เจ้าจะมีความแข็งมากกว่าข้าได้อย่างไรจ่าพัดสนเทียนไม่กล้าที่จะเชื่อในเรื่องดีและในเวลานี้เย่เทียนอีกคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเย่เทียนในร่างนี้เป็นร่างคัดลอกของเขาและตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าร่างนี้คือร่างอวตารของเย่เทียนแต่เย่เทียนจึงไม่ได้สนใจที่จะซ่อนมันอีกต่อไปและทันทีที่ร่างอวตารของเขาได้ปรากฏตัวขึ้นมันก็เริ่มทำการสังหารตระกูลกินกินทั้งหมดจ่าพัดแห่งสงครามเป็นคนแรกที่ถูกร่างคัดลอกของเย่เทียนทำการจับจ้องเขานั้นต้องการที่จะหลบหนีแต่เขาไม่ได้มีสมบัติลับอีกต่อไปโดยเย่เทียนจะทำการโจมตีเขาด้วยนิ้วเดียวซึ่งเขาไม่สามารถที่จะหลบหนีไปได้ดังนั้นเขาจึงได้ถูกเย่เทียนสังหารในทันทีจ่าพัดแห่งสงครามได้ร่วงหล่นแลแต่การตกตายของจ่าพัดแห่งสงครามนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นตระกูลกินกินทั้งหมดได้ถูกร่างคัดลอกของเย่เทียนทำการจับจ้องและพวกมันก็ต่างล้มตายลงทีละคนไม่มีใครสามารถต้านทานการโจมตีของเย่เทียนได้เลยและเมื่อตระกูลกินกินได้ตกตายลงทีละคนรามบุตรแห่จากกึ่งขั้นเคารพโบราณต้องห้ามก็ผ่อนคลายลงไปอย่างมากและในไม่ช้าจ่าพัดโลหิตก็ได้ตกเป็นเป้าหมายของร่างกายคัดลอกของเย่เทียนเช่นกันไม่นะจ่าพัดโลหิตต้องการที่จะหลบหนีแต่เขาถูกได้คัดลอกของเย่เทียนทำการจับตัวไว้จากนั้นเย่เทียนก็ทำการโจมตีแทงทะลุร่างของเขาและตกตายลงไปอีกคนและเมื่อเห็นฉากดังกล่าวจ่าพัดไปรูก็ต้องการที่จะหลบหนีแต่รอบตัวของเขานั้นได้ถูกล้อมรอบไปด้วยปราจารย์จินเฉินและปราจารย์เงามังกรดังนั้นเขาจะสามารถหลบหนีได้อย่างไรและเมื่อเย่เทียนเดินทางมาถึงจ่าพัดไปรูก็ได้ใช้กำลังทั้งหมดทำการไปใช้งานสมบัติลับที่เหลืออยู่แต่เขายังคงถูกร่างกายขาดรอบของเย่เทียนทำการสังหารลงด้วยการโจมตีเพียงไม่กี่ครั้งเขาแทบจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เทียนเลยในทันทีที่จ่าพัดทั้งสี่ได้ตกตายลงตระกูลกินกินคนอื่นก็ได้ถูกร่างคัดลอกของเย่เทียนทำการได้สังหารอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆนี้ตระกูลกินกินทั้งหมดได้สลายหายไปในห้องเปล่าทั้งหมดแล้วปล่อยข้าไปซะเจ้าไม่สามารถสังหารข้าได้ไม่เช่นนั้นภายในอนาคตถ้าหากข้ากลับมาข้าจะทำการได้โจมตีเจ้าในโลกโบราณต้องห้ามและแม้แต่ญาติพี่น้องแต่เพื่อนของเจ้าข้าก็จะทำการฆ่าพวกมันทั้งหมดซึ่งเจ้าไม่ทางที่จะจุดยังข้าได้จ่าพัดสนเทียนได้กล่าวข่มขู่เย่ทีเขานั้นไม่เคยที่จะสนใจชีวิตของผู้กินคนอื่นเพราะการตายของพวกเขานั้นมันก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาเลยแต่สำหรับเขานั้นเขาไม่ต้องการที่จะตายจริงๆเขายังอยากจะมีชีวิตอยู่แต่เขาก็ไม่อยากที่จะต่อสู้กับเย่เทียนต่อไปเพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะถ้าหากเป็นกรณีที่มีผู้แข็งแกร่งโผล่ขึ้นมาอีกจากโลกโบราณต้องห้ามเขานั้นก็อาจจะถูกปิดต่อ และการที่สามารถสังหารเขาได้นั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้จริงๆดังนั้นเขาจำเป็นจะต้องออกจากที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วเจ้าคิดว่าข้าไม่สามารถฆ่าเจ้าได้จริงๆอย่างนั้นหรือเย่เทียนได้กล่าวเย้ยออกมาเพราะในตอนนี้เขาได้ไปใช้งานเพียงแค่ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ประภากาและพลังของรูปทางสูงสุดเท่านั้นและเขายังไม่ได้ไปใช้งานร่างกายศักดิ์สิทธิ์ความเป็นนิรันดร์และความเป็นอมตะและทักษะศักดิ์สิทธิ์เติมและเมื่อเขาทำการระเบิดพลังต่อสู้ทั้งหมดของเขาออกมาพลังการต่อสู้ของเขาที่สามารถแสดงออกมาได้นั้นมันก็สามารถที่จะกลับพุทธจักรครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการดอมรองพระดีก้าซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากเดิมที่เขาจะทำการสังหารจ่าพัดสนเทียนแต่ถ้าหากเขาทำการไปใช้งานทักษะศักดิ์สิทธิ์หรือร่างกายศักดิ์สิทธิ์ความเป็นนิรันดร์และความเมตตาเย่เทียนก็อาจจะประสบปัญหาถ้าหากมีผู้ตนทำการเปิดเผยความลับของเขาและยิ่งไปกว่านั้นโลกโบราณต้องห้ามภายในปัจจุบันมันยังมีหอคอยแห่งการต่อสู้อยู่ซึ่งมันสามารถติดต่อสื่อสารกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามอย่างของมืดได้ดังนั้นถ้าหากมีผู้ตนทำการเผยภาพการต่อสู้ของเขาออกไปมันก็มีแนวโน้มอย่างมากที่ความลับของเขาจะถูกเปิดเผยแม้ว่าความเป็นไปได้นี้จะน้อยไปอย่างมากแต่เขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้เกิดขึ้นดังนั้นเขาจึงจงใจเปิดเผยช่องว่างและปล่อยให้จ่าพัดส่วนเทียนทำการหลบหนีไปหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ทำการตามล่าเขาไปสำหรับพุทธจักรกึ่งขั้นคนอื่นจากโลกโบราณต้องห้ามพวกเขาทำได้เพียงทำการเก็บกวาดสนามรบและไม่ได้ทำการติดตามไปเพราะท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของพวกเขาก็อ่อนแอจนเกินไปมันจะมีประโยชน์อะไรที่จะติดตามไปมันมีเพียงแต่พวกเขาจะเป็นภาระเท่านั้นหลังจากที่ทำการหลบหนีมาเป็นเวลานานจ่าพัดสนเทียนก็ได้ทำการหลบหนีเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามแห่งความมืดปราจารย์แห่งกฎวิธีเจ้านั้นไม่สามารถที่จะฆ่าข้าได้ไม่ว่าเจ้าจะทำการตามล่าข้าก็ตามทำไมเจ้าไม่ทำการหยุดตามล่าข้าล่ะข้ารับประกันได้ว่าถ้าหากเจ้าไม่ทำการตามล่าข้าอีกต่อไปข้าก็จะไม่ทำการยุ่งเกี่ยวกับเจ้าอีกต่อไปและข้าก็มีวันที่จะเข้าไปในโลกโบราณต้องห้ามอีกแล้วจ่าพัดสนเทียนได้กล่าวมาเจ้าคิดว่าข้าไม่สามารถฆ่าเจ้าได้จริงๆอย่างนั้นหรือเย่เทียนได้หัวเราะเยาะเสียงดังออกมาและจู่ๆจ่าพัดสนเทียนก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติเพราะดูเหมือนว่าเย่เทียนมีพลังที่สามารถฆ่าเขาได้จริงๆมันเป็นไปไม่ได้มนุษย์อาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งจะสามารถปราบปรามบุตรอาณาจักรอย่างข้าได้อย่างไรเจ้ามันไม่ใช่สัตว์ประหลาดอีกแล้วเจ้านั้นเป็นปีศาจแห่งความรกตัวจริงจ่าพัดสนเทียนได้กล่าวออกมาเพราะในขณะนี้ออร่าของเย่เทียนได้เปลี่ยนไปตุ้มเย่เทียนได้ทำการไปใช้งานร่างกายสิทธิ์ความเป็นนิรันดร์และความเป็นอมตะออกมาซึ่งมันทำให้ออร่าของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมากว่าเดิมและในเวลาเดียวกันเย่เทียนก็ได้ใช้ทักษะศักดิ์สิทธิ์ด้ายสีทองในเวลานี้เย่เทียนได้ใช้หอกสันสวรรค์ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยทักษะศักดิ์สิทธิ์ด้ายสีทองซึ่งด้ายสีทองเหล่านี้ได้ทำการจิกกระชากของป่าในพี่ดองห้ามในทันทีซึ่งมันทำให้จ่าพัดสนเทียนไม่มีทางที่จะตอบโต้ได้เลยแม้ว่าเขาจะพยายามที่จะหลีกเลี่ยงมันเขาก็ยังถูกฟันด้วยทักษะศักดิ์สิทธิ์ด้ายสีทองอยู่ดี ในเวลานี้ร่างกายของจักรพรรดิซวนเทียนได้ถูกตัดออกและพลังต้องห้ามของทักษะศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ทำการรุกรานร่างกายของเขาในทันทีซึ่งมันทำให้กายเนื้อของเขาเริ่มที่จะสลายและพลังโจมตีดังกล่าวนั้นก็เกินจินตนาการของเขาไปมากจากพระซวนเทียนต้องการที่จะปราบปรามพลังนี้แต่เขากลับไม่สามารถทำอะไรได้เลยและภายใต้การโจมตีครั้งนี้เขาได้ถูกโจมตีอย่างรุนแรงซึ่งมันเป็นโจมตีที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนจากพระซวนเทียนได้ทำการบังคับทักษะให้ร่างกายทั้งสองท่อนของเขาทำการรวมกันแต่นี่เป็นเพียงการรักษาที่ผิดพลาดมันไม่ใช่การรักษาที่แท้จริงหนีจากพระซวนเทียนได้ใช้ที่รับในการหลบหนีแต่ที่รับของเขานั้นไม่มีระดับต่ำจนเกินไปดังนั้นมันจึงไม่สามารถทอดสายตาของเย่เทียนไปได้เย่เทียนมีความเชี่ยวชาญในที่รับต้องห้ามทุกประเภทแถมเขายังสามารถยกระดับมันจนในระดับที่จำกัดทั้งหมดแล้วในแง่ของความเร็วจากพระซวนเทียนนั้นได้กว่าเย่เทียนไปอย่างมากในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เขานั้นจงใจปล่อยให้จ่าพระซวนเทียนทำการหลบหนีแต่ตอนนี้เย่เทียนไม่ต้องการที่จะให้เขาหลบหนีต่อไปดังนั้นเขาจึงไม่เลือกที่จะซ่อนความแข็งแกร่งและทำการตามทันจ่าพระซวนเทียนในทันทีเงาหอรวงเย่เทียนได้ทำการเพิกเฉยต่อยะทาและโจมตีด้วยเงาหอรวงของเขาเงาหอรวงได้ทำการแทงทะลุร่างของจ่าพระซวนเทียนที่กำลังหลบหนีอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นด้วยการโจมตีอย่างต่อเนื่องมันก็ได้ทำให้จ่าพระซวนเทียนได้รับบาดเจ็บสาหัสมากขึ้นเรื่อยๆและโดยไม่คาดคิดเย่เทียนก็ได้ใช้ทักษะศักดิ์สิทธิ์ใต้สีทองอีกครั้งตุ้มทักษะศักดิ์สิทธิ์ใต้สีทองได้ตัดร่างของจ่าพระซวนเทียนออกจากกันและภายใต้การโจมตีในครั้งนี้ร่างกายของจ่าพระซวนเทียนก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้อีกต่อไปเจ้าทำอะไรลงไปกับข้าจ่าพระซวนเทียนได้กระทำออกมาก่อนที่เขาจะตกตาเจ้าอยากรู้อย่างนั้นหรือเย่เทียนได้กล่าวออกมาใช่แล้วจ่าพระซวนเทียนพยักหน้าแต่โทษทีข้าไม่อยากที่จะบอกเจ้าเย่เทียนได้กล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มจ่าพระซวนเทียนโกรธไปอย่างมากขอนั้นก่อนวางจะตกตาแม้แต่คำถามเพียงแค่นี้เย่เทียนก็ไม่ตอบเขาและในช่วงเวลาถัดมาร่างกายของจ่าพระซวนเทียนก็ได้สลายหายไปอย่างสมบูรณ์และจิตวิญญาณของเขาก็ได้สลายหายไปเช่นกันจากพระซวนเทียนที่เป็นบุตรแห่งจักรได้ลงหล่นแลทักษะศักดิ์สิทธิ์นั้นทรงพลังมากเกินไปจะเห็นได้ชัดว่าจากพระซวนเทียนนั้นมีที่รับต้องห้ามที่ไม่ได้อ่อนแอเลยและด้วยความเร็วในการฟื้นตัวของเขาที่รวดเร็วไปอย่างมากมันก็เกือบจะทำให้ร่างกายของเขานั้นเป็นอมตะแต่พลังดังกล่าวกลับไม่สามารถหยุดยั้งพลังของทักษะศักดิ์สิทธิ์ได้เราเกรงว่าถ้าเราอยู่ในจักรเทพประสวรรค์เราก็คงจะสามารถสังหารบุตรแห่งจักรที่เพิ่งจะยกระดับขึ้นมาใหม่ได้แต่ถ้าเราต้องการที่จะข้ามบุตรแห่งจักรที่เพิ่งจะยกระดับขึ้นมาใหม่ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามเอของมืดนั้นมันคงจะยากจนเกินไปหลังจากที่สังหารจ่าพระซวนเทียนได้ไปแล้วเย่เทียนก็ได้เดินทางกลับไปยังโลกโบราณต้องห้ามและเมื่อเย่เทียนเดินทางกลับมาปรมาจารย์แห่งขุนเขาเฟิงซานก็ได้ปรากฏตัวขึ้นปรมาจารย์แห่งกฎวิธีจ่าพระซวนเทียนสามารถหลบหนีไปได้อย่างนั้นหรือปรมาจารย์ขุนเขาเฟิงซานได้กล่าวถามออกมามันได้ตายไปแล้วเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับอะไรนะท่านสามารถสังหารจ่าพระซวนเทียนได้อย่างนั้นหรือปรมาจารย์ขุนเขาเฟิงซานตกตะลึงนั่นมันเป็นบุตรแห่งจักรเลยนะการที่เย่เทียนสามารถชนะบุตรแห่งจักรและการที่เขาสามารถสังหารบุตรแห่งจักรได้นั้นแนวคิดทั้งสองนี้มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงและเขาเองก็ไม่คิดว่าเย่เทียนนั้นจะคุยโว เพราะมันไม่จำเป็นในระดับของเย่เทียนเขาแทบจะไม่จำเป็นจะต้องโกหกเลยนอกจากนี้เขาเองนั้นก็ไม่คิดว่าเย่เทียนจะโกหกกล่าวอีกหนึ่งก็คือเย่เทียนได้ทำการสังหารบุตรอาณาจักรด้วยพลังของเขาจริงๆแถมเย่เทียนยังเป็นเพียงบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งเท่านั้นนี่มันทรงพลังมากเกินไปแล้วปราจารย์ขุนเขาเฟิงซานได้ต่อเรื่องออกมาในความคิดของเขาไม่จำเป็นจะต้องสงสัยเลยว่าเย่เทียนนั้นเป็นดาวอาชญาที่มีศักยภาพที่หาที่เปรียบไม่ได้ภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามในความมืดอย่างแน่นอนเพราะอย่างน้อยที่สุดเขานั้นก็เคยที่จะติดต่อกับบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นของประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืดมาก่อนแต่เขาก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวว่ามีบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งสามารถสังหารบุตรอาณาจักรที่อ่อนแอได้แม้ว่าจะมีบุตรอาณาจักรกึ่งขั้นที่สามารถสังหารบุตรอาณาจักรได้จริงๆแต่พวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในขอบเขตทุกสรรพสิ่งพวกเขานั้นแต่ก็อยู่ในขอบเขตแห่งการล้อมรั้วแต่ในเวลานี้เย่เทียนก็สามารถทำได้สำหรับวิธีการสังหารนั้นเขาไม่ได้ทำการกล่าวทำออกไปเพราะแน่นอนว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับที่รับของเย่เทียนอย่างแน่นอนและเขาก็รู้เลยว่าเย่เทียนไม่มีทางที่จะพูดออกมาดังนั้นเขาจึงไม่ทำการสอบถามเอาละครับจบแล้วผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมทุกอย่างจบลงด้วยดีนะครับเย่เทียนได้โชว์พลังรัวๆเลยนะครับผมแต่หลังจากนี้บอกเลยเย่เทียนได้โชว์พลังรัวๆจะแน่นอนเพราะเขากำลังจะทำการก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วเอาละครับได้พลาดกันใดก็ขออภัยในนี้ด้วยครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวนะครับขอบคุณครับ